สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตระกูลแบตลิเธียมต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับแต่ละชนิดพอดีนะครับมีแบตเตอรี่มาก็เลยนึกขึ้นได้นะครับมาคุยเรื่องแบตเตอรี่ให้ฟังกันซะหน่อยนะครับเผื่ออาจจะมีคนบางอาจจะมีบางคนนะครับที่ยังไม่รู้เชิงลึกของมันนะครับอาจจะรู้แค่ว่าแบตลิเธียม มันมีกี่ชนิดนะครับแบตลิเธียมเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงใช้งานแตกต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับแบตที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้ก็คือแบตเตอรี่ที่ได้มาจาก แบตของโดรนเกษตรนะครับเนี่ยนะนี่เซลล์ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เซลล์แบบนี้รวมกันหลายๆเซลล์เมื่อแพ็คเป็นโมดูลแล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับผมได้มาผมซื้อมือสองมานะครับเห็นมันเสื่อมแล้วแหละนะครับแต่ก็ซื้อมาด้วยความว่าชอบศึกษาทดลองนู่นนี่นั่นนะครับก็เลยซื้อมาเผื่ออาจจะมีบางเซลล์ที่ยังพอใช้งานได้อยู่อาจจะเอาไปใช้ DIY ดัดแปลงใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นแบต ลิเธียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้เป็นทรง3ไม่แน่ใจ 38120 หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับนะจำไม่ได้นานแล้วตัวนี้ก็เสื่อมแล้วนะครับพวกนี้เซลล์เสื่อมหมดแล้วแต่อันนี้ยังใช้งานได้อยู่อันนี้ก็ประสิทธิภาพราวๆ 80% นะครับ test ดูแล้วนะครับพอใช้งานได้ไว้ทำโปรเจกต์นะครับ แบตพวกนี้นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะครับมันจะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับตัวนี้จะเป็น High Power Output นะครับ High Power ยังไงนะครับโดยตัวมันเอง1เซลล์เนี่ยนะครับมันจะมีขนาด 12 แอมป์นะครับ 12 แอมป์แต่สามารถ discharge ได้ถึงรู้สึก 15 หรือ 25C นะครับความหมายคือยังไงนะครับมันจ่ายได้ 12 แอมป์ก็จริงแต่ว่า 12 แอมป์เนี่ยสามารถดึงออกมาใช้อย่างรวดเร็วได้โดยที่แบตเตอรี่นั้นๆนะครับไม่เสื่อมคุณภาพหรือว่าไม่เกิดปัญหานะครับมันแตกต่างจากแบตทั่วไปอย่างอื่นด้วยนะครับอย่างกรณีตัวนี้นะครับ discharge ได้ที่ประมาณ 5C นะครับ 5C หรือ 5 เท่าของกระแสนะครับอันนี้ 15C ก็คือ 15 เท่านะครับเดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ จะได้เห็นตัวเลขกันไปเลย นะครับ แหม่ <laughs> เครื่องคิดเลขก็หวานแหววซะเหลือเกิน เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับตัวนี้นะครับ 12 แอมป์นะครับสเปคของมัน 12 แอมป์นี่ 12 แอมป์คูณไป 15 เท่าหรือว่า 15C กระแสที่มัน discharge ได้ก็คือ 180 แอมป์นะครับอันนี้เป็นกระแส ต่อเนื่องนะครับที่เขาการันตีมาของเซลล์พวกนี้นะครับผมสเปคแบบแม่นเป๊ะๆเนี่ยนะครับก็ ไม่แน่ใจนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วมันตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ 15C ดึงกระแสได้ต่อเนื่องที่ 180 แอมป์กันเลยทีเดียวนะครับมันดึงได้ต่อเนื่องนะ แล้วกระชากนะครับกระชากได้ 25C นะครับ25คูณ12นะครับกระชากได้ถึง 300 แอมป์นะครับถ้าเอาไปใช้กับอะไรที่มันกระชากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็น High Power นะครับนะเขาจะเอาไปใช้กับลักษณะใช้กับโดรนใช้กับเครื่องบินอะไรพวกนี้นะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็สามารถจ่ายพลังงานสูงออกมาได้ ชั่วขณะนะครับอย่างสเปคตัวนี้นะครับเขาเขียนไว้ 500 วัตต์นะครับ533 วัตต์ ต่อชั่วโมงนะครับ533 วัตต์ต่อชั่วโมงคือถ้าเราใช้ประมาณ กำลังไฟที่500 วัตต์เนี่ย533 วัตต์เราจะใช้งานต่อเนื่องได้1ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราใช้งานมากกว่านั้นนะครับมันก็จะลดหลั่นกันมาถ้าเราใช้งาน 1,000 วัตต์จาก1ชั่วโมงมันก็จะเหลือครึ่งชั่วโมงถ้าใช้งาน 2,000 วัตต์ก็อาจจะเหลือ15หรือ20นาทีอะไรประมาณนั้นนะครับพวกแบตพวกนี้มันสามารถทำได้นะครับมันสามารถดึงพลังงานออกมาอย่างรวดเร็วได้มันก็เลยค่อนข้างมีราคาที่จะสูงนะครับอย่างตัวนี้เองนะครับ12 แอมป์นะครับ44 โวลต์ก็คือมีแบตลิเธียมโพลิเมอร์12เซลล์ต่อรวมกันอยู่12 แอมป์44 โวลต์เนี่ย หมื่นกว่าบาทเกือบ 20,000 นะครับตัวหนึ่งนะเนี่ยแค่นี้12 แอมป์นะครับไม่ถึง48 โวลต์ด้วยซ้ำแค่44 โวลต์นะครับแต่ แรงดันชาร์จก็50 กว่าโวลต์เขาว่ากันไปนะครับตัวนี้ 16,000 นะครับ 16,000 เกือบ 20,000 นะเท่าที่ดูมานะครับอันนั้นก็มันจะมี BMS มีวงจรอะไรด้านในเขาว่ากันไปเขาเรียก Smart Battery นะครับตัวนี้มันเป็น High Power นะครับ ทีนี้ แบตตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็กึ่งๆจะเป็น High Power เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตแรงดัน 3.2 โวลต์นะครับตัวนี้เป็นแรงดัน 3.7 โวลต์มันจะไม่เหมือนกันอันนี้ลิเธียมโพลิเมอร์อันนี้ลิเธียมฟอสเฟตนะครับแรงดันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเอามาประกอบแบตใช้งานไม่ว่าจะใช้ทำรถไฟฟ้าหรือใช้กับระบบโซลาร์เซลล์จำนวนเซลล์มันก็จะไม่เท่ากันนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ 3.2 โวลต์ถ้าทั่วไปที่ประกอบใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์ก็ระบบ 24 ก็จะใช้เจ้าตัวนี้ 8 เซลล์หรือว่า 8S นะครับส่วนระบบ 48 ก็ใช้ 16 เซลล์หรือว่า 16S นะครับส่วนอีกชนิดหนึ่งที่ผมไม่มีตัวอย่างเดี๋ยวจะขึ้นรูป insert ให้ดูนะครับที่ผมประกอบลง กล่องใช้งานนะครับตัวนั้นนะครับเป็นลิเธียม NMC นะครับลิเธียม NMC ก็คืออะไรนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์นะครับมันก็เป็นอีกชนิดหนึ่งของแบตลิเธียมเหมือนกันนะครับตัวนั้นนะครับก็ไม่ใช่ High Power อะไรนะครับเป็น กึ่งๆระดับกลางธรรมดาใช้งานทั่วไปนะครับแบตเตอรี่ storage ทั่วไปใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์ได้ใช้งานกับรถไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนั้นนะครับ NMC จะสามารถ discharge ได้ประมาณ 1C หรือ 2C ยกตัวอย่างแบต 100 แอมป์ discharge ได้ 1C ก็คือ 100 แอมป์ต่อเนื่องนะครับหรือว่า peak ได้ 2C อย่างเงี้ยอาจจะ peak ขึ้นมา 200 แอมป์นะครับพวกนั้นสามารถได้แค่ 1C 2C แต่กระแสมันสูงอยู่แล้วไงนะครับพวกนั้นก้อนหนึ่งก็มาแล้ว 120 แอมป์ถ้า 1C ของ 120 แอมป์ก็คือ 120 แอมป์ตรงๆเลย ถ้า 2C ก็เป็น 240 แอมป์นะครับคงไม่มีใครดึง 2C ต่อเนื่องขนาดนั้นนะครับการชาร์จก็เหมือนกันพวกนี้นะครับก็สามารถชาร์จกระแสสูงได้นะครับชาร์จเร็วได้พวกนี้ก็อาจจะชาร์จได้ 2C 3C หรือ 5C อะไรอย่างนี้ พวกนี้มันชาร์จเร็วได้นะครับลิเธียมโพลิเมอร์นะครับแต่อุณหภูมิจะสูงหน่อยนึงนะครับแล้วก็น่ากลัวค่อนข้างน่ากลัวนะลิเธียมโพลิเมอร์มันมีระเบิด ให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับส่วนนะครับ NMC หรือว่าฟอสเฟตพวกนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับในวงการโซลาร์เซลล์อย่างมากก็อย่างมากก็กระแสชาร์จประมาณ 0.5 หรือว่า 1C อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ recommend ชาร์จประมาณ 0.2C หรือ 0.3 นะครับ ทีนี้นะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจ 0.2C 0.3C คืออะไรนะครับ สมมุติว่าแบต100 แอมป์แล้วกัน 0.2 ก็คือ 20 แอมป์นะครับเอาง่ายๆเลย ถ้าเราไม่รู้ว่า 0.2C ของเราเนี่ย บางคนมันอาจไม่เท่ากันนะครับ 0.2C ของเรามันเท่าไหร่ก็เอา 0.2 นะครับไปคูณกับกระแสของแบตของเรายกตัวอย่าง 0.2 ไปคูณแบตเรา 100 แอมป์ก็เอาไปคูณ 100 นะครับ เห็นไหมมันก็จะได้ 20 แอมป์นะครับแต่ทีนี้บางคนใช้ NMC 120 แอมป์ล่ะเอา 0.2C ไปคูณ 120 แอมป์มันก็จะได้ 24 แอมป์นะครับก็ประมาณนี้นะครับแบต NMC ก็ชาร์จอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ 25 35 แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับสามารถชาร์จได้นะครับ ทีนี้ แล้วถามว่าเอาพวกโพลิเมอร์เนี่ยไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ได้ไหมนะครับถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่ไม่เหมาะนะครับเนื่องจากว่าราคาต่อความจุของมันค่อนข้างที่จะถือว่าสูงอยู่นะครับอย่างตัวนี้มันแค่ 12 แอมป์เองเอาไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์แป๊บเดียวก็หมดนะครับเขาออกแบบมาในเฉพาะเจาะจง เรื่องของการใช้งานค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงก็คือว่ากระแสมันน้อย แต่มันสามารถดึงกระแสออกมาได้ เยอะในชั่วครั้งชั่วคราวนะครับเขาก็เลยออกแบบมาให้ใช้กับงานเฉพาะทางเช่นเอาไปใช้กับโดรนเกษตรนะครับเครื่องบินบังคับหรือว่าโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้จะใช้แบตตระกูลลิเธียมไอออนหรือว่าลิเธียมโพลิเมอร์พวกนี้นะครับนะตัวนี้นะครับผมก็ได้มาอย่างที่บอกซื้อของมือสองซื้อของเก่าเข้ามาวิจัยก็ทดลองนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เท่าที่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ใช้ เผื่อมีเวลาว่างนะครับ <laughs> ซึ่งไม่รู้จะว่างตอนไหนนะเอาไว้ทำโปรเจกต์รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าทำ อะไรอะ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับเพราะแบตมันเป็น High Power นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ดีนะครับน้ำหนักเบานะครับก็เอาไว้ ใช้งานพวกนั้นนะครับก็ประสิทธิภาพเท่าที่เช็คดูตัวนี้น่าจะผมเช็คกระแสนะครับลอง discharge ออกมามันได้ประมาณ 10 แอมป์นะครับสเปคมัน 12 แอมป์นะครับผม discharge ออกมาประมาณ 250 วัตต์ discharge ต่อเนื่องมันได้ทั้งหมด 10 แอมป์ก็ถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่นะตัวนี้นะครับ 10 แอมป์ก็ถือว่าดีอยู่นะครับประสิทธิภาพ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกก้อนหนึ่งที่จริงผมมีอยู่ 2 ก้อนนะครับอีกก้อนหนึ่งก็คือชุดนี้มันมีปัญหานะครับเซลล์นะครับมี 3 เซลล์ที่เสื่อมแล้วนะครับไม่มีแรงดันเลยส่วนเซลล์พวกนี้ที่เหลือยังใช้งานได้อยู่นะครับเดี๋ยวหาเซลล์มา ประกอบให้มันครบ 14 เซลล์เหมือนเดิมก็เก็บไว้ใช้งานทำสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ แบตพวกนี้นะครับ high power พวกนี้ที่จริงมันมีหลายเกรดหลายราคามากบางตัวนะครับสามารถ discharge ได้ถึง 54 นะครับยกตัวอย่างเลยนะครับ แบตเตอรี่ power bank ที่เขาไปสตาร์ทรถพวกนั้นนะครับกระแส discharge จะสูงมากนะครับแอมป์น้อยก็จริงบางตัว 5 แอมป์นะครับบางเซลล์เนี่ย 5 แอมป์แต่กระแส discharge ได้ถึง 54 ลองมาคำนวณกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อจะเป็นความรู้มั่งนะครับ 5 แอมป์นะครับคูณ 54 เห็นไหมกระแส discharge ชั่วขณะได้ถึง 250 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 250 แอมป์เนี่ยเอาไปสตาร์ทรถได้สบายๆแต่ต้องนะครับแต่ต้องประมาณ 3 เซลล์นะต้องมาอนุกรมกันให้เป็นแรงดันเท่าแรงดันแบตเตอรี่รถยนต์ก็ประมาณ 3 เซลล์มันก็จะได้แรงดันราวๆ11 โวลต์กว่าๆนะครับ 11 โวลต์กว่าๆก็ไปสตาร์ทรถได้สบายนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวลองดู 11 โวลต์จริงไหม 3.7 นะครับแรงดันปกติของมันคูณ 3 เซลล์เนี่ยนะครับ 11.1 โวลต์นะครับกระแส 5 แอมป์แต่เอาไปสตาร์ทรถได้นะครับเนื่องจากกระแส discharge มันสูงมากถึง 54 ก็มีนะครับไอ้พวก power bank สตาร์ทรถยนต์นั่นแหละพวกนั้น high power มากนะครับกระแสสูงมากนะ แล้วทีนี้นะครับพูดถึงแบตเตอรี่ทั่วไปล่ะนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับแบตน้ำแบตเจลพวกนั้นนะครับค่า discharge มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ บางคนยังเข้าใจอยู่นะครับบางคนรู้แล้วไม่เป็นไรบางคนยังเข้าใจว่าแบต 80 แอมป์ก็ 80 แอมป์ 100 แอมป์มันก็ 100 แอมป์ที่จริงมันไม่ใช่นะครับค่ากระแส discharge ชั่วขณะของมันสูงกว่านั้นเยอะนะครับ อย่างกรณียกตัวอย่างง่ายๆ แบตรถยนต์ปิกอัพทั่วไปนะครับ แบตสเปค 80 แอมป์นะครับทำไมมันสตาร์ทรถได้ ที่จริง 80 แอมป์ไม่สามารถชาร์จรถให้ไม่สามารถสตาร์ทรถได้ มันกระแสต้องเป็น 100 200 แอมป์นะครับ ที่จริงแบตเตอรี่ความจุมันคือ 80 แอมป์แต่มันสามารถ discharge ได้ 2-3 เท่าของมันนะครับ discharge ชั่วขณะนะครับ ตอนสตาร์ทรถนะครับ ตอนสตาร์ทรถเนี่ยที่จริงเราใช้กระแสมหาศาลมากนะครับ ประมาณ 2-300 แอมป์กันเลยทีเดียว ถ้าเป็นรถปิกอัพรถคันใหญ่ๆ เครื่องยนต์ 2-3 พันซีซีอย่างเงี้ย กระแสสตาร์ทรถเนี่ย 200-300 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแบต 80 แอมป์เนี่ยมันสามารถ discharge ได้ 200-300 แอมป์ในเวลาสั้นๆนะครับ มันสามารถทำได้นะครับ แบตเจลก็เหมือนกันนะครับ อย่างน้อยๆมี 2C แน่ๆนะครับ สามารถ discharge ได้นะครับ แต่หมายถึง ชั่วคราวนะ ไม่ควรที่จะลากต่อเนื่อง อย่างเช่นแบตน้ำเนี่ยนะครับ บางทีนะครับเราใช้งานต่อเนื่องไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีผลไม่มีอะไรไม่มีใครสนใจ แต่เวลาเครื่องช็อตขึ้นมาเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเมื่อเร็วๆเนี่ยที่ผมให้ดูบอร์ดจีนไปอันนั้นช็อตเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่ากระแสของแบตเตอรี่นะครับมันสูงมากในตอนที่มันช็อตนะครับ ยกตัวอย่างนะครับแบตสเปคแค่100แอมป์บางทีถ้ามันช็อต0โอห์มเนี่ยช็อตเข้าหากันเลย หรือว่าวงจร MOSFET ช็อตเนี่ยบางทีมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่100แอมป์มันพุ่งขึ้นไปเป็น 200-300 แอมป์กันเลยทีเดียว เนื่องจากว่ามันช็อตถึงกันนะครับแบบ0โอห์มนะครับอันนั้นค่ากระแสมันจะสูงมากนะครับ บางทีมันเลยทำให้เครื่องช็อตหนัก และก็ไหม้หนักนะครับ ถ้าเราไม่มีเบรกเกอร์นะครับ หรือบางตัวนะครับจะเห็นได้ว่า Inverter บางตัวนะครับ สเปคฟิวส์ตั้ง 150 แอมป์แบตเราแค่ 100 แอมป์เองทำไมมันทำให้ฟิวส์150 แอมป์ขาดได้ ก็เนื่องจากว่าสเปค 100 แอมป์ของแบตเราเนี่ยมันเป็นสเปคความจุนะครับ ส่วนค่ากระแสที่มันจ่ายออกมาได้นะครับ มันจ่ายออกมาได้มากกว่า 100 แอมป์เยอะเลยอาจจะ 200-300 แอมป์กันเลยทีเดียวถ้าคุณภาพแบตดีๆนะครับ เพราะฉะนั้น 100 แอมป์ตรงนี้มันเป็นค่าความจุนะครับ ส่วนประสิทธิภาพอย่างน้อยๆนะครับ มันดึงได้ 2 เท่ากันเลย ถ้าเป็นกระแส peak ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวคนจะงงอีกนะครับไหนๆก็ได้อธิบายแล้วนะครับ ก็จะอธิบายเพิ่มเติม คนก็คงจะงงอีกอ้าวหมายความว่าแบต 100 แอมป์เนี่ยเราดึงได้ 200 แอมป์อ้าว มันดึงได้ 200 แอมป์ได้ไงในเมื่อแบตแค่ 100 แอมป์100 แอมป์ที่เขาระบุไว้ก็คือ 100 แอมป์ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ มันจะระบุต่อชั่วโมงนะ ค่าที่เราเห็นเนี่ย 100 แอมป์อาว200 แอมป์อาวหรือ 120 แอมป์อาวเนี่ยมันคือแอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ความหมายของมันก็คือยกตัวอย่างแบต 100 แอมป์อาวนะครับ เราดึง 100 แอมป์ต่อเนื่อง เราจะใช้งานได้ 1 ชั่วโมง แบตจะหมด ถ้าเราดึง 200 แอมป์ต่อเนื่อง นั่นก็หมายความว่าจากเดิมใช้ 1 ชั่วโมง ถ้าเราดึง 200 แอมป์นะครับ ดึงเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่ง จาก 1 ชั่วโมงก็เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ความหมายคืออย่างนี้ นะครับ มันสามารถดึงได้นะครับ อีกอย่างอีกกรณีกลับกันคือแบต100 แอมป์นะครับ ถ้าเราดึง100 แอมป์มันใช้ได้ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเราดึง500แต่ถ้าเราดึง 50 แอมป์ล่ะ ถ้าเราดึง 50 แอมป์ก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งจากใช้ได้ 1 ชั่วโมงก็กลายเป็น 2 ชั่วโมงนะครับ ดึงน้อยกว่านั้น ระยะเวลาก็ยืดออกไปอีกนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะ ไอ้ค่า 100 แอมป์120 แอมป์ที่เขาระบุมา มันคือค่าความจุของแบตนะครับ ส่วนเราจะดึงออกไปมากออกไปน้อยนะครับ ยิ่งดึงมากมันก็หมดเร็ว ยิ่งดึงน้อยมันก็หมดช้านั่นเองนะครับ นะยกตัวอย่างถ้าแยกไม่ออกก็ดูแก้วน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อะไรที่สมมุติว่าอันนี้เป็นแบตละกันนะครับ แบตพวก High Power เนี่ย ไอปากแก้วน้ำเนี่ยมันจะกว้างนะครับ เราสามารถเทน้ำทิ้งจึ๊กเดียวหายหมดทั้งแก้วเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือค่าพลังงานของมันสามารถดึงออกไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่แบตทั่วไปแบตแต่ละประเภทนะครับ แก้วน้ำใหญ่นะครับ ความจุเยอะก็จริงนะครับ แต่ทางออกของมันอาจจะช่องเล็กนิดเดียวนะครับ เท่าหลอดเนี่ยนะครับ ช่องเล็กนิดเดียวเท่าหลอดเวลาเราเทน้ำทิ้ง น้ำก็จะไหลออกผ่านรูที่หลอดเนี่ยมันก็จะช้ากว่าที่เทผ่านรูใหญ่นั่นเองนะครับ อันนี้คือความหมายของแบตเตอรี่นะครับ ยิ่งดึงพลังงาน ออกไปได้เยอะ แบตก็ยิ่งต้องมีคุณภาพสูง และก็ราคาก็ต้องสูงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบตที่ High Power ดึงได้หลายๆ C เนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้เอามาใช้งานทั่วไปนะครับ จะไปใช้งานกับพวกรถไฟฟ้านะครับ พวกซุปเปอร์คาร์ทั้งหลาย พวก เทสลานะครับ แบตเทสลาอะไรพวกนั้นนะครับ พวกนั้นจะดึงกระแสกระชาก ดึงกระแส กระชากพวกนี้ได้มหาศาลมากนะครับ แบต100 แอมป์ดึงได้เป็น 3 4 500 แอมป์ดึงได้เป็น1,000 แอมป์เพราะฉะนั้นตอนกระชากออกตัวนี่มันออกตัวได้อย่างรวดเร็วมหาศาลกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่าพลังงานมันสูงมากนะครับ แบตพวกนั้นนะ ก็จะมีใช้ตามรถไฮบริดหรือรถไฟฟ้า EV 100% พวกนั้นนะครับ ส่วนแบตโซลาร์เซลล์เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ High Power พวกนี้ เราใช้แบตทั่วไปนะครับ ดึงกระแสก็เต็มที่ก็ 1C 2C อะไรประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับนะ ก็หวังว่านะจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ ก็ คงไม่มีอะไรละนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดช่วยกันเสริมไว้ใต้คอมเมนต์ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ